ร่องรอยและการกอบกู้ ณ อาคาเดียที่กับป้าสมศรีกำลังทำงานแข่งกับเวลาเพื่อสร้างโอกาสสุดท้ายในการตามหาริน น้องสาวของเขา ทุกชิ้นส่วน ดี ไอ วาย คือความหวัง ทุกวินาทีคือความเสี่ยง ชุดนี้จะช่วยพรางสายตาจากกล้องความร้อนได้บ้างนะพ่อหนุ่ม ป้าสมศรีพูดพลางส่งเสื้อผ้าที่ย้อมด้วยโคลนและถ่านบดให้ทีพยักหน้ารับ เขาต้องใช้ทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้น เพื่อแทรกซึมเข้าไปในสถานพักพิงแห่งความหวัง การเดินทางกลับทิศใต้เต็มไปด้วยอันตราย ที่เลี่ยงเส้นทางหลักใช้ทักษะการพรางตัวที่ป้าสมศรีสอนมา ผสานกับเครื่องล่อสัญญาณของดรเมทัสทำให้เขารอดพ้นจากหน่วยลาดตระเวนได้หลายครั้ง แต่พายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นที่โหมกระหน่ำก็เป็นอุปสรรคที่น่ากลัวกว่า ด้วยเครื่องมือสะเดาะกลอนฉุกเฉินจากลวดและคลิปหนีบกระดาษที่เจาะทะลุแนวป้องกันสุดท้ายได้สำเร็จ ภายในคือโรงงานวิจัยร้างที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องปฏิบัติการลับ เขาพบป้ายที่เขียนว่าสถานพักพิงแห่งความหวัง แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่มันช่างมืดมิด ที่ตามร่องรอยไปจนถึงห้องกักกันผู้ป่วย ในที่สุดเขาก็พบริน น้องสาวของเขา รินนอนอยู่บนเตียงถูกเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องช่วยหายใจ ดี ไอ วาย ดัดแปลงที่ดูซับซ้อน แต่ใบหน้าของเธอยังคงซีดเซียว นี่ไม่ใช่การรักษา นี่คือการทดลอง ที่กระซิบกับตัวเองเมื่ออ่านเอกสารที่อยู่บนโต๊ะข้างเตียง รินไม่ได้ป่วยร่างกายของเธอคือแหล่งผลิตสารภูมิต้านทานตามธรรมชาติ ต่อสเตรน เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ที่ถูกนำมาสกัดเพื่อผลิตวัคซีนจำนวนจำกัด ให้แค่ผู้ที่ได้รับเลือก ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือแม่ของเขา นักวิจัยภูมิคุ้มกัน วิทยา คือผู้ให้กำเนิดแนวคิดนี้ และน่าจะถูกกักตัวไว้ที่นี่ตั้งแต่ก่อนภัยพิบัติ ที่ต้องช่วยรินตอนนี้และกลับมาตามหาแม่ในภายหลัง ภารกิจกอบกู้เริ่มขึ้นที่ใช้เศษสายไฟทองแดงต่อกับน้ำก่อให้เกิดวงจรลัดที่จุดควบคุมหลัก localized shutdown ทำให้ไฟดับเฉพาะส่วนห้องปฏิบัติการอย่างชั่วคราว ในความมืดมิดที่โกลาหลที่ถอดเครื่องช่วยหายใจของรินออกมาอย่างระมัดระวังและดัดแปลงเป็นชุดฉุกเฉินแบบพกพาโดยใช้กระเป๋าสะพายบุวัตถุกันกระแทกเขากำลังจะพารินออกไป แกจะหนีไปไหนทีเสียงตะคอกดังขึ้นดรศักดิ์ชัยหัวหน้าโครงการปรากฏตัวพร้อมกับอาวุธที่ไม่มีทางเลือกเขาใช้ระเบิดควันพริกไทย ดี ไอ วาย จากเศษกระป๋องที่บรรจุผงพริกไทยแห้งและดินปืน ที่พารินกลับถึงอาคาเดียได้สำเร็จอย่างทุลักทุเลป้าสมศรีและดรเมทัสเข้าดูแลรินทันทีพวกเขาใช้ความรู้จากอุปกรณ์ ดี ไอ วาย ของรินผนวกกับความรู้ทางการแพทย์สร้างวัคซีนที่ปลอดภัยกว่าสำหรับทุกคนรินตื่นขึ้นมาและยิ้มให้ทีเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่กอดน้องสาวแน่นปมเรื่องแม่ยังคงอยู่เรื่องราวการตามหาแม่ยังไม่จบ